ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นยามว่างอีกวันหนึ่งนะที่ผมจะได้มาทำรถตัวเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถ Vios Gen สอง นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน โช้คคู่หน้า นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ยางกันกระแทก ตรงหัวเบ้าโช้ค นะฮะ คือดูดูจาก อันนี้ผมผมได้ยกรถขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดล้อเรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ยนะฮะ เพราะว่าผม จะเตรียมทำการถอดไอ้ โช้คคู่หน้าออก ซึ่งตอนที่เอารถ ลงปกติเนี่ยตอนที่ไม่ยกเนี่ยไอ้ไอ้ช่องว่างตรงนี้มันห่างค่อนข้างเยอะ นะครับ อันนี้ผมผมลืมลืมถ่ายออกมานะครับผมต้องขอโทษที เพราะว่า ผมได้ยกรถขึ้นเรียบร้อยแล้วทีนี้ไอ้ตัวช่องว่างตัวนี้มันมันก็ แนบพอดีเลยเพราะโช้คผมเข้าใจว่ามันดันขึ้นมานะครับ นะ แต่ตอนตอนที่ เอาเอารถลงปกติเนี่ยไอ้ช่องว่างตัวนี้ห่างค่อนข้างเยอะ เพราะเนื่องจากว่าหัว ยางกันกระแทกหัวโช้คเนี่ย มันมันสุด นะครับ แล้วก็บวกกับ ตัว โช้คคู่หน้าของผมนี่มันมี อาการรั่วซึมเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะ ครั้งที่แล้วนี่ผมเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนฮะ ผมเอาโช้คคู่นี้ ไปอัดใหม่ นะครับตั้งแต่ปีปีหกหนึ่ง นะเดือนเจ็ด นะครับ ก็ คุ้มมากๆเลยนะเอาไปอัดใหม่คือไม่ได้ผมไม่ได้ ซื้อโช้คคู่ใหม่นะเอาโช้คคู่เก่าเนี่ย เอาไปอัดใหม่นะใช้มา ได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะก็สี่ปีครับ สี่ปีคุ้มมากนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อใหม่นี่ คู่หนึ่งก็ ประมาณ สองสามพัน กว่าบาทนะครับแล้วแต่เกรดด้วย นะครับ โคกิโกะก็ก็ใช้ดีนะอันนี้อันนี้ โคยิโกะโคกิโกะกับคายาบ้าก็ใช้ดีนะอันนี้เป็นของติดรถ นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งฝั่งด้านขวาก่อนอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็มีอาการ รั่วซึมเหมือนกันนะครับ แต่น้ำมันมันยังไม่ไม่ไม่ย้อยออกมานะครับ คือถ้าอาการหนักนี่น้ำมันโช้คมันจะ ซึมออกมาทางแกนด้านล่างนะครับอันนี้มันจะ เริ่ม เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะดูว่า จะให้เขาไปอัดใหม่ หรือว่าผมจะถอดทำเองนะ เพราะผมซื้ออุปกรณ์ถอดสปริงเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ ปกติผมจะใช้บล็อกลมอัดออกนะฮะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้มันช่วงเช้าอยู่ประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ผมกลัว เพื่อนบ้านจะเสียงดังเอานะฮะ เดี๋ยวต้องรอสักประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงนะฮะ ผมจะใช้ปืนลม ยิงออกมานะฮะ มันจะไวแล้วก็ง่ายกว่า แต่ลูกหมากกันโคลงนี่ ผมต้องเอาปืนลมอัดยิงออกมานะฮะ เพราะว่าถ้าใช้น็อต ขันออกมานี่ มันต้องใช้หกเหลี่ยม ยึดประกบด้วยนะฮะ มันจะหมุนตามนะฮะ แต่ถ้าใช้บล็อกลมยิงออกมานี่มันจะออกมาทีเดียวเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเอาตัว เซ็นเซอร์ เอ บี เอส ออกมาก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาด เซ็นเซอร์ เอ บี เอส นี่เส้นมันก็หลายตังค์นะฮะ เป็นพันเลยนะครับ ถ้าไป ประมาณ พันห้าร้อย ถึง พันแปดร้อย นะครับ อันนี้เป็นของเชียงกงนะครับ แต่ถ้าซื้อใหม่ ของแท้ ในเว็บทั่วไปนะ มันจะถูกกว่าก็ เป็นของใหม่ด้วย ผมก็เลยงงว่าทำไมของเก่าแพงกว่าของใหม่นะ อันนั้นผมไม่รู้นะ ก็คือก็แล้วแต่ว่าทางเจ้าของร้านเขาจะตั้งราคากันเอง เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น ลูกหมากกันโคลง นะครับ อันนี้ก็ยังแน่นอยู่นะครับ แต่นี้ค่อนข้างหลวมนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อย่าลืมถอดน็อตไอตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาถอดหัวโช้คกันนะครับ อันนี้สนิมค่อนข้าง กินพอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้โซเน็กฉีดเข้าไปก่อน เราต้องเอาหกเหลี่ยมล็อกไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาเบอร์สิบเจ็ด ขันออก อันนี้ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม เอ่อตรง ชุดดุมล้อเนี่ยนะฮะอย่าลืมเอา เอาอะไรมาดันไว้นะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลามันห้อยเนี่ย ไอ้บูทบูทตัวใหญ่มันจะเกิดการเสียหายได้หรือเกิดการฉีกขาดนะครับ อันนี้ถอดได้เลยครับ เนี่ยนะฮะอันนี้คือ ยางกันกระแทกหัวโชค นะครับอันนี้มัน มันหลวมอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะขยับได้นะ แล้วก็มันซุด มันซุดค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะซื้อของใหม่มาเปลี่ยน นะครับ แล้วก็โชค สภาพโชคอันนี้ เนี่ยนะฮะมันมี คราบน้ำมงน้ำมัน ซึมออกมาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นขุยๆเนี่ยเป็นยางกันกระแทกด้านในนะฮะซึ่งผมไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับ นี้เดี๋ยวเรามาถอดฝั่ง ฝั่งซ้ายก่อนนะฮะฝั่งฝา ขอโทษครับฝั่งซ้ายนะครับ น้ำมันจะขัง นะฮะก็ ช่วงนี้ฝนมัน หน้าฝนนะฮะฝนตกเยอะ ด้านล่างนี้ยังยังแน่นอยู่นะฮะ แต่ว่าด้านบนนี่จะหลวมมาก นะครับ แต่ด้านล่างนี่ ยังได้อยู่ แต่ผมจะเปลี่ยนทั้ง ยางกันโคลงทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เพราะมันหลวมหมดแล้วนะ นี้มาดูสภาพ อันนี้เสียแล้วนะครับ มันโยกได้นะครับ แล้วก็ มันมีอาการทรุดค่อนข้างเยอะพอสมควร นะ โชคก็มันมี ซึมออกมานะครับ มันมีน้ำมันซึมออกมา แล้วก็ที่เป็นขุยๆนี่จะเป็น ยางกันกระแทกด้านในนะฮะที่มันเสื่อมสภาพ อันนี้มันแตกหมดแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นของแท้ติดรถนะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย รถผม สิบเอ็ด ปีแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนทีเดียวเลย
ครับ อันนี้ผม ได้ ทำการเอาโช้คไปอัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เปลี่ยน ยางเบ้าโช้ค แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนเบ้าโช้คด้วยนะครับ อันนี้ ร้านโช้คที่ผมไปอัดก็เป็นร้านเดิมนะฮะ อยู่แถว เลยมิสทีนไปหน่อย เพื่อนๆน่าจะรู้นะครับ อันนี้เป็นร้านเก่าแก่ก็เปิดมา มานานแล้วนะฮะ โช้คนี้ขอรับประกันให้ประมาณ แปด เดือนนะฮะ ก็ แปด เดือนนี่ก็ใช้จนคุ้มเลยครับ เพราะว่าโช้คตัวที่แล้วนี่ เอ่อ ผม ขอประกันให้ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง มันเพิ่งมันมีการรั่วซึมเมื่อปีนี้เองนะครับ ปี หกห้า ก็ สรุปแล้วมันใช้ได้ประมาณ สี่ ปี นะครับ สี่ ปีนี่ ก็ ใช้มานานพอสมควรนะฮะ มันเพิ่งมา ออกอาการที่มันมี การรั่วซึม ตรงโช้ค นะครับ เพราะว่าเวลาเรา ขับรถไปเนี่ย มันจะมีเสียงดังกุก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  นะฮะ อันนั้นส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากตัวยางเบ้าโช้คเสื่อมสภาพ มันเกิดจากการทรุดตัวของมันนะครับ นะอันนี้ อันนี้ผมเปลี่ยน เป็นตัวใหม่แล้วนะฮะ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตนี่ยางเบ้าโชค เอ่อ ช่วงระยะห่างของมันเนี่ยถ้าเทียบกับของเก่าเนี่ย มันจะห่างกันเยอะเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว ลูกปืนเบ้าโชคนะฮะ นะฮะ อันนี้มันขยับได้ ก็ เกิดจากการกระแทกและเสื่อมสภาพของมันนะครับ ตัวลูกปืนตัวนี้ มันอายุมันก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วนะ มันอยู่กับรถมา ซึ่ง ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ตัวยาง ยางเบ้าโชคจะสังเกตได้ว่า มันเกิดการสึกแล้วเกิดเกิดการทรุดตัว นะครับ เกิดการทรุดตัวค่อนข้างเยอะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบของใหม่กับของเก่านี่ระยะ ระยะการทรุดตัวของ ของของเก่านี่ค่อนข้างเยอะ นะครับ ของใหม่นี่ มันค่อนข้างจะมีช่องว่างมากกว่านะครับ ถ้าเทียบของเก่านี่ มันทรุดลงมาเยอะ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำไม ทำให้รถเวลาวิ่งทางขรุขระหรือทางระนาบเนี่ย มันจะมีเสียงดังจากตรงหัวโชค นะครับ อันนี้ก็เป็น ยางกันฝุ่น นะครับ ยางกันฝุ่นนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนจะเป็นใช้ของเดิมนะครับ ใช้ของเดิมเอา ซึ่งมันไม่ได้มีการฉีกขาดอะไร นะ ร้อยน็อตจากข้างบนก่อนเพื่อให้โชคมันโชคมีการพยุงตัวของมันอยู่ด้านบนนะ เราถึงจะใส่ด้านล่างได้นะครับ อาจจะใส่ลำบากนิดนึงนะ เพราะโชคมันค่อนข้างจะหนัก หลังจากเราร้อยน็อตเรียบร้อยแล้ว เราก็มาประกอบ โชคน็อตด้านล่าง นะครับ เราก็ทำการยก ชุดดุมล้อนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับหูโชคที่จะร้อยน็อตได้นะครับ อันนี้เสียงมันอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะ ผมต้องขอโทษที เพราะว่า ตอนที่ผมอัดคลิป ช่วงนี้เนี่ย เอ่อ เสียงอยู่ดีมันหายไปเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจากโทรศัพท์ผมนะฮะ ผมก็ต้องมา มาพูดทีหลังเพื่อมาบรรยายตรงนี้นะครับ ถ้ามันขาดตกบกพร่องอะไรผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ นะ อันนี้ประกอบแล้วก็ลองขยับดูนะฮะ ว่ามันเข้าที่หรือเปล่า อันนี้จะเป็น ลูกหมากกันโคลงนะฮะของ เค วาย บี นะครับ ตัวลูกหมากกันโคลงตัวนี้นะฮะก็ผมได้ซื้อมาใหม่นะเป็นของ เค วาย บี นะครับเพราะว่าของเก่านี่มันมี มันค่อนข้างจะหลวมมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับผมก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ทั้งสอง ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ ตัวนึงก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็หลักร้อย นะครับ เราก็ ทางเพื่อนๆก็ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับอาจจะสั่งมาจาก ทาง Lazada ก็ได้ นะครับหรือว่าเว็บอื่นก็ได้ แต่ผมนี่ไปซื้อร้านอะไหล่อะไหล่ยนต์เลยนะแถวบ้านผมนะฮะ ราคาก็ ก็จะถูกมาหน่อย นะครับแล้วก็ได้ของได้ของไวด้วยนะครับมันมันไปที่ร้านมันก็เอาของมาได้เลยแล้วมาประกอบได้เลยนะถ้าเราไปสั่ง สั่งเขาตามเว็บไซต์เนี่ยมันก็ต้องเสียเสียค่าขนส่งแล้วก็อาจจะ เสียเวลาในการรอนิดนึงนะครับ น็อตยางกันโคลงนี่ผมจะใช้น็อตตัวเมีย ตัวเดิมติดรถนะครับหมดเลยนะฮะ น็อตตัวเมียที่ติดมากับยางกันโคลง ก็เก็บไว้เป็นสแปร์ไว้นะครับ แล้วก็ประกอบตัว ตัวสายเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับตัวนี้นี่ ถ้าเพื่อนๆจะจะถอดโช้คหรือว่าเปลี่ยนจานเบรกหรือว่าพวกดุมล้อเนี่ยต้องถอด ตัวสายเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ก่อนนะฮะเพราะว่า กันขาดนะครับเพราะว่าเวลามัน มันเกิดการตึงหรือว่าไปเกี่ยวอะไรตรงจุดอื่นเนี่ยทำให้ขาด สายมันจะขาดข้างในได้นะทำให้ไฟมัน มันโชว์ขึ้นมานะฮะนั่นหมายความว่า สายเซ็นเซอร์ของ เอ บี เอส เนี่ยมันขาดขาดข้างในนะฮะ พอเส้นข้างในสายสาย เอ บี เอส เนี่ยมันเส้นมันเล็กมากนะครับ อันนี้ ตัวน็อตด้านบนนะครับแล้วก็ ผมก็ได้ทำการ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับหมุนแน่นเรียบร้อยแล้ว ก่อนปิดนี่ถ้าเพื่อนๆอย่าลืมเอาจาระบีหรือว่าเอาโซเนกฉีด หัวโช้คด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้งน็อตมันเป็นสนิมนะเวลาเราเปลี่ยนครั้งต่อไปมันมันจะได้ถอดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่โช้คด้านซ้ายมือนะฮะ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใส่โช้คดันขึ้นไปนะฮะ ให้ตรงช่องแล้วก็ลอยน็อตจากข้างบน ให้โช้คมันมันห้อย แล้วก็ถึงจะประกอบน็อตด้านล่างนะครับ โชคมันค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเรา ดันขึ้นไปเนี่ยเราก็ร้อยน็อตจากข้างบนเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะพอสมควร ถ้าเป็นไปได้นี่ให้เพื่อนจับโชคด้านล่าง แล้วก็เราก็ร้อยน็อต ด้านบนได้นะครับ อันนี้ผมทำคนเดียวก็ โชคมันค่อนข้างหนัก เนี่ยนะฮะร้อยร้อยน็อตเอาไว้นะ ยังไม่ต้องขันแน่น ลูกหมากกันโคลงตัวนี้นี่เป็นของ เค วาย บี นะ ผมไม่เคยลองใช้สักทีนะ เอ่อ มันผลิตในบ้านเรานี่แหละ นะฮะ แล้วก็งานผมดูงานแล้วมันค่อนข้างดีนะ ก็เลยเอามาลองใช้ดู นี่ผมก็จะใช้ประแจปอนในการวัด คันล้อรถนะฮะ ผมจะตั้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่านะฮะ คือที่ผมใช้ตัวประแจปอนตรงนี้นะ มันจะช่วยเรื่อง เอ่อ เราจะได้รู้แรงขันนะครับ เพราะว่าถ้าเราขันมากเกินไปเนี่ย โอกาสที่เกลียวจะขาด หรือว่าเวลาเราถอด ถอดน็อต ล้อออก มันจะหมุนไม่ออกนะฮะ เวลาเราใช้ปืนลมยิงอันนั้นคือมันเราขันแน่นแน่นไป อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมผมใช้ เอ่อ ตัว ตัวขันปอน ในการวัดนะฮะ มันจะได้พอดี นะฮะ
เนี่ยนะฮะอันนี้หลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะฮะ จะสังเกตได้ว่า ระยะห่างยางเบ้าโชคเนี่ยสนิทแล้วนะฮะ ไม่มีระยะห่างให้เห็นอันนี้ผม ได้ลง รอเรียบร้อยแล้วนะประกอบ รอรถเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ด้านขวานะครับ อันนี้ ค่อนข้างสนิทแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันนะครับ อันนี้ก็ สนิทแล้วนะครับไม่มีระยะห่างให้เห็นนะครับ อันนี้ระยะโชคยางเบ้าโชคสนิทแล้วนะครับ เอ่อ ผมลืมบอกไปนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปผมลืมบอกไปว่าสาเหตุที่เปลี่ยน ยางเบ้าโชคแล้วก็เอาโชคไปอัดใหม่เนี่ยเกิดจากที่ เวลาวิ่งทางขรุขระ เรียบๆหรือว่าขึ้นลูกระนาดตัวนี้นะมันจะมีเสียงกุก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 นะฮะ เป็นจังหวะนะครับ อันนี้เกิดจากยางเบ้าโชคที่มันสุดสุดตัวของมันนะครับ นะ <coughs> ก็ให้เพื่อนๆหา อะไหล่มาเปลี่ยนใหม่นะครับก็เปลี่ยนยางเบ้าโชค แล้วก็ลูกปืนเบ้าโชคนะฮะ หรือว่าถ้าเจอ โชคมันมีการรั่วซึมก็ไปอัดใหม่ได้เลยนะหรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งต้นเลยก็ได้นะต้นหนึ่งมันก็ประมาณพันพันหนึ่งพันสองนะครับ นะ โอเคครับ ผมก็ขอจบ การเปลี่ยน ยางเบ้าโชค แล้วก็ตัวโชคของ Vios Gen สอง เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ